กู้นมแม่โดยใช้เครื่องปั๊มนม ให้นมแม่กลับมาเพิ่มขึ้นได้อย่างสำเร็จเลือกใช้เป็นเครื่องปั๊มนมปั๊มคู่ไฟฟ้าของ Plentitude ค่ะ เครื่องเล็กกระทัดรัดนะคะ ราคาไม่แพงแต่ประสิทธิภาพคือแรงมาก ให้เลือกใช้ทั้งหมด สี่ โหมดด้วยกันนะคะ แล้วก็สามารถที่จะกู้น้ำนมแม่กลับมาได้ดีวิธีการกู้น้ำนมแม่ของแม่โบนะคะ ดังนี้เลยนะคะ ปั๊มนมต่อหลังลูกดูด ใช้ระยะเวลาในการปั๊ม ห้าถึงสิบ นาที โดยใช้โหมดกระตุ้นหรือ Massage Mode นะคะ ต่อด้วยโหมดดูดน้ำนมหรือ Expression Mode นะคะ หรือจะใช้เป็นโหมด two in one ก็ได้ สอง นะคะ ให้คุณแม่เพิ่มรอบในการปั๊มนมเป็นทุก สองถึงสาม ชั่วโมง เพื่อให้ฮอร์โมนนมแม่สูงอยู่ตลอดเวลา และที่สำคัญนะคะ ลุกขึ้นมาปั๊มนมในช่วงเวลาตีสองถึงตีสาม พอเป็นช่วงนาทีทอง ฮอร์โมนนมแม่สูงสุดนะ จะยิ่งทำให้นมแม่เพิ่มขึ้นข้อ สาม นะ ให้คุณแม่ปั่นจี๊ดโดยใช้โหมดกระตุ้น โดยตัวเครื่องจะดูดหัวนมทีๆเหมือนกับการปั่นหัวนม เพื่อช่วยเพิ่มน้ำนมแม่ ร่วมกับการปั๊มนมแบบ พี พี หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อวัน ส่วนรอบปั๊มนมรอบอื่นๆ คุณแม่ก็ปั๊มนมตามปกติค่ะ พี พี ทั้งสองแบบนี้นะคะ จะใช้โหมดกระตุ้นต่อด้วยโหมดดูดน้ำนม หรือจะใช้เป็นโหมด two in one ก็ได้ และจบด้วยโหมด Double Frequency นะคะ เพื่อช่วยรีดน้ำนมแม่ออกให้เกลี้ยงเต้าได้มากที่สุด